พากันขับรถไปสิเลยบาทนี้
โอ้ยไปซื้อตากันด้วย
จากเราไปซื้อเอสเพลอตามมะฮุ่งนั่นมะฮุ่งในต้นก็มีคือมีปีดมา โอ้ เด้มะฮุ่งก็ดีเบิ้งลุงด้วยละปีดไปตามปั่นกิน อึบอืม
ได้มาหุงแล้วมาให้จังได
อ่ะ เอาไปเลาะเปิ้เดี๋ยวลุงด้วยละจัดการตามปั่นกิน
เปิ้
ล้างล้างล้างเออนั่นแหละเดี๋ยวลุงด้วยละตามปั่นกินบัดนี้ เอาลอกจับเจอเบิ้งอย่างมันจับเจอระวัง บ่แล้วจะเอาไปล้างอีก คูดคูด
ปิวไปแต่วันนี้นะนายอย่ากวน
เออนั่นแหละคูดแหละนั่นน่ะ อุจักเอ็ดกินนี่แม่กินเป็นมีแต่จะซื้อเขาบ้าตัวคูดเออดึง ดึงไปเรื่อยๆนั่นแหละคูดไปเดี๋ยวลุงด้วยละตามปั่นกิน
แล้วแหละเห็นอะไรอีก
ตำบัดนี้เอาโคกมามาหาม เออ ใส่บักชีดใส่บักพริกเออใส่ลงไปบักพริกนะเสื้อลายแซบลาย <laughs> เดี๋ยวลุงด้วยตำปั่นกิน เทียมลงไป เออนี่นี่นี่ใส่ลงไปกระเทียมเอาจากซองงิ้มพ่อ เออนั่นแหละ เออตำนี่ ลุงด้วยละตำปั่นกินยังวะ เออปาดมะเขือลงปาดลงไปเลยมะเขือนะ ว้ามีดบลือเพลือนี่โอ้มีดตาดุยเนาะเอาปาดมะเขือป้อนลงไป เออนั่นเอามะเขือมาอีลงไปอีจักซองน้อยนี่มะเขือนะ
มันสิได้
ใส่ลงไป ปาดอย่าไปปาดมือเจ้าของได้ เออ
ปาด
อ้าวปาดลงไป ผงชูรสลงไปเนี่ยเอาอย่าเสื้อลายลายเจ้านั้นมันละหูโล้น เสื้อลายแซบลายได้บ้านลุงดุยจะมีเสื้อตะมาเข้ากับโคในขามได้เอาใส่น้ำตาลลงไปบาทนี่เออนั่นแหละ เอาพอ เออมะนาวใส่ลงไปเอาพ่ออย่าเสื้อลายมันละส้ม ใส่เปลือกมันละใส่ลงไปโลดเปลือกมันเออ เออลุงดุยละตำปั่นกินนะใส่ลงไปเออนั่นแหละพอพอมันละเค็ม ใส่ปลาแดกลงไป
ไม่ต้องเอาเลย
เออใส่ลงไปโลดปลาแดกนะเออเอาพอบาทนี้ เออตามยอกเครื่องปรุงให้มันเฮากันบาทนี้ ตามตามตามนี่แหละตำมะฮุ่งแหละลุงด้วยจะตำปั่นกินมันระยะเผื่อทำท่าตำมะฮุ่งนะ
อันนี้
ลงบาทนี้ เส้นลงไปเอาเส้นมะฮุ่งนะลงไป
เบิดเลยบอก
ใส่ลงไปมันเบิดนะเออ เอาใส่ลงไป เอาตามตามบาทนี่ ตาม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  เออตามมันมันเป็นนะว่า
มันแม่น มากูตามเอง
อ่าเห็นบ่ตามตามตามให้มันเฮากัน มันพอละพ่อเนี้ยพ่อซ่าพอละตามมาหุ่งโอ้มีแต่จะไปหาเสียเงินนี่ ตาม เอาซีมเบิ้งบาดนี้ซีมเบิ้งบาดนี้มันได้ทีแล้วบ่
ซิมบัดนี้ซิมซิมตกซิม
เออซีมเบิ้ง
เอาซิมอืมแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
อ้าวเทบาดนี้เทลงจานเลย เทลงไปเลย
ยานบ่ได้กิน
เอ อน่ะ มันละยะพอเลยพ่อซ้ำซ่าตำหุ่ง
ลาดปลาร้าลงลาดปลาร้าลง ของที่รถยังบ่ละลายเลยเด้อไหน
เออเห็นบ่ ไหน
แซ่บมากลุงดุย
อ่าลุงดุ่ยตำหุ่งแซ่บบ่
แซ่บ
ฮานว่าแล้วลุงดุ่ยระดับเจ้าของร้านตำหุ่งนะ <laughs>
เฮ็ดน้ำกูด้วยไปละ
เออ
คือบอกแกกินเงิน